ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูนางอีกแล้วนะคะค่ะเช่นเคยค่ะวันนี้คุณครูนางมีนิทานสนุกๆจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ซึ่งนิทานที่คุณครูนางจะนำมาเล่าให้เด็กๆฟังนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเสียง สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยการเรียนรู้เสียงรอบตัวเราใช่ไหมคะค่ะคุณครูนางก็จะมีนิทานสนุกๆมาเล่าแล้วก็ให้เด็กๆได้ฟังเสียง เด็กๆมาลองทายเสียงที่เด็กๆได้ยิน ว่าเป็นเสียงของอะไรนะคะค่ะซึ่งนิทานที่คุณนางจะนำมาเล่าให้เด็กๆฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าเสียงอะไรเอ่ย ค่ะเด็กๆอยากจะฟังนิทานแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเรามาฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานอิหร่าน เรื่องเสียงอะไรเอ่ย นิทานเรื่องเสียงอะไรเอ่ยเรื่องโดยไลลาฮาคิมเอลาฮี ภาพโดยอารีมาฟาเครี แปลโดยน้านกฮูก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีคุณแม่กับฉันคุณแม่บอกว่าวันนี้อากาศร้อนจัดแม่ไม่อนุญาตให้ออกไปเล่นในสวน ว้า แย่จังหนูอยากเล่นกลางแดดนี่คะฉันบ่น แม่กลัวว่าแดดร้อนๆจะทำให้ลูกปวดหัวหรือไม่ก็เลือดกำเดาไหลนะจ๊ะ คุณแม่จะให้หนูเล่นอยู่ในบ้านตลอดทั้งวันเลยเหรอคะ ใช่แล้วจ้ะ แม่ตอบอย่างมั่นใจ พอถึงตอนเย็นฉันบอกคุณแม่ว่า วันนี้หนูไม่ได้เล่นโยนลูกบอลในสนามหญ้าไม่ได้เล่นไล่จับตั๊กแตนแมลงปอแล้วก็ผีเสื้อ และไม่ได้เล่นปีนต้นไม้ด้วยงั้นหนูจะเข้านอนแล้วล่ะค่ะจะได้หมดวันไปเร็วๆคุณแม่เห็นด้วยเต็มที่ฉันจึงเข้านอน แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนไม่ว่าจะทำยังไงฉันก็นอนไม่หลับสักที คุณแม่บอกว่า ลูกลองหลับตาแล้วนับแกะทีละตัวสิจ๊ะ นับแป๊บเดียว ลูกก็จะหลับปุ๋ยแล้วล่ะ ค่ะ แม่ เอาละเริ่มนับเลยดีกว่า แกะตัวที่1แกะตัวที่2แกะตัวที่3อุ๊ย นั่นเสียงอะไรน่ะ ลองฟังเสียงสิคะเด็กๆ ว่าเด็กๆได้ยินเสียงอะไร ค่ะ ใช่แล้ว เสียงที่เด็กๆได้ยิน คือ แกะตัวที่4อาจจะเป็นเสียงหมาป่าก็ได้นะ หมาป่าคงคิดว่าฉันกำลังนับพวกมันอยู่ละมั้ง แกะตัวที่5ลองฟังเสียงสิคะเด็กๆ ว่าเด็กๆได้ยินเสียงอะไร เสียงที่เด็กๆได้ยิน คือ นี่ต้องเป็นเสียงของสัตว์ที่ตัวโตมากเลยแหละ อาจจะเป็นเสียงของลูกไดโนเสาร์ละมั้ง แกะตัวที่7เอ๊ะแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้วนี่นา แกะตัวที่8อาจจะเป็นเสียงมังกรยักษ์ที่แอบอยู่หลังภูเขาละมั้ง แกะตัวที่9แต่ที่จริงโลกนี้ไม่มีมังกรนี่นา แกะตัวที่10โอ้อาจจะเป็นยักษ์จากเรื่องแจ็คกับต้นถั่ววิเศษที่กำลังปีนลงมาจากต้นถั่วยักษ์ละมั้ง แกะตัวที่11ไม่ใช่หรอก ฉันรู้นะว่ายักษ์มีอยู่แต่ในเทพนิยายนี่นา แกะตัวที่12ลองฟังเสียงสิคะเด็กๆ ว่าเด็กๆได้ยินเสียงอะไร ค่ะ ใช่แล้ว เสียงที่เด็กๆได้ยิน คือ อาจจะเป็นเสียงของรถบรรทุกคันใหญ่ละมั้ง แกะตัวที่13แต่เสียงนี้ดังกว่าเสียงรถบรรทุกนี่นา แกะตัวที่14ลองฟังเสียงสิคะเด็กๆว่าเด็กๆได้ยินเสียงอะไร ค่ะใช่แล้วเสียงที่เด็กๆได้ยินคือ แกะตัวที่15ถ้าเกิดแผ่นดินไหวทำไมเตียงของฉันไม่สั่นล่ะ แกะตัวที่16อาจจะเป็นเสียงน้ำท่วมละมั้ง แกะตัวที่17แต่น้ำท่วมไม่น่าจะเสียงดังอย่างนี้นี่นา แกะตัวที่18อาจจะเป็นเสียงเครื่องบินรบที่กำลังทิ้งระเบิดละมั้ง แกะตัวที่19แต่พ่อเคยบอกว่าประเทศเราไม่ทำสงครามกับใครนี่นา แกะตัวที่20อาจจะ โอ๊ย ลองฟังเสียงสิคะเด็กๆว่าเด็กๆได้ยินเสียงอะไร ค่ะใช่แล้วเสียงที่เด็กๆได้ยินคือ เสียงฟ้าร้องไงจ๊ะลูก ฟ้าร้องคืออะไรคะ ฟ้าร้องก็คือเสียงที่เกิดจากการชนกันของก้อนเมฆไงล่ะจ๊ะ แล้วทำไมก้อนเมฆถึงลอยไปชนกันล่ะคะ เพราะพวกมันกำลังแข่งกันเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นฝนแล้วตกลงมาที่สวนของเราไงล่ะจ๊ะ โอ้โห ก้อนเมฆนี่ดีจังเลยนะคะ ทีนี้ลูกก็นอนหลับได้แล้วจ้ะ ดีจังเลย พรุ่งนี้คงเป็นวันที่สนุกสุดยอดเลยล่ะค่ะ หนูชอบเสียงนี้จัง เมฆจ๋า เมฆที่น่ารัก พวกเธออย่าชนกันแรงมากนักนะ ได้โปรดตกลงมาเป็นฝนได้แล้วจ้า ฝนจ๋าฝน พรุ่งนี้ฉันจะได้ออกไปเล่นสนุกในสวนแล้วนะ แกะตัวที่21ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นิทานที่คุณครูนางนำมาเล่าให้เด็กๆฟังก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆสนุกใช่ไหมคะ ค่ะ ในโอกาสต่อๆไปคุณครูนางก็จะนำนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนางต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย